เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ตกแต่งสวยสภาพใหม่ๆพร้อมอยู่เลยบนพื้นที่กว้างขวางถึง 3 งานกับอีก 33 ตารางวาครับ ภายในตกแต่งยังสวยออกแบบอย่างดีนะครับ ภายนอกสวยงาม ใหม่ๆนะพร้อมอยู่มีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะไปทำประโยชน์ได้เยอะ ภายในมีฝ้าหลุมมาด้วยใช้วัสดุอย่างดีตกแต่งอย่างดีทั้งหลังมี 3 ห้องนอนครับมีห้องโถงห้องครัวและก็ระเบียงหน้าบ้านให้ด้วยครับ แต่ละห้องสวยงามใช้วัสดุอย่างดีห้องน้ำนะครับ ปูกระเบื้องครับฝาเต็มสวยครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานฮูดดูดควันมีให้ครบพร้อมเข้าอยู่ได้เลย การเดินทางก็สะดวกสบายครับด้านหน้าติดถนนลาดยาง ประตูด้านหน้ามีพื้นที่เหลือกว้างขวางจัดสวนหย่อมทำสนามหญ้านั่งเล่นกันได้ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่ตำบลบ้านพระจังหวัดปราจีนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ มีห้องน้ำด้านนอกให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีพื้นที่เหลือรอบบ้านอีกเยอะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับราคา 3,500,000 บาทนะครับ พื้นที่ 3 งานกับอีก 33 ตารางวา